สวัสดีครับ ผมยุทธภูมิกองสิงห์ครับ Area 9 ครับ คืออันดับแรกเนี่ยก็คือเราเน้นสื่อสาร กับน้องๆในเรื่องของ process ใหม่ที่ OMNI Channel เนี่ยเน้นในเรื่องง่ายๆว่า process ง่าย การทำง่าย แล้วก็ได้ revenue แล้วก็ได้ benefit ที่มันง่าย มันก็เลยทำให้น้องๆรู้สึกว่าอ่ะมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ยุ่งยาก เราในฐานะที่เป็น Area Manager หรือรวมถึง Shop Manager เราคือคนที่จะรับ feedback เพื่อเอามาพัฒนาให้มันดูรู้สึก smooth มากขึ้น ง่ายมากขึ้น พอน้องๆรู้สึกว่าอ่ะ process มันง่าย มีคนที่ support ด้วย น้องก็ได้ revenue มาแบบสบายสบาย flow มันก็เลยค่อนข้างที่จะราบรื่น ก็เลยบวกเพิ่มความสนุกสนานเข้าไป แล้วก็จะมีchallenge ในของแต่ละสาขาว่าเราตั้งเป้าร่วมกัน เราก็ตั้งเป้าตั้งแต่ 50 ออเดอร์ หลังจากนั้นในอีก 3 วันต่อมา เราก็มีchallenge ใหม่เกิดขึ้นว่าอ่ะ100 ออเดอร์ได้ไหม แล้วเราก็ทำได้ต่อ step ต่อมาเป็น 150 และณตอนนี้เราก็ปิดไปอยู่ที่ 200 กว่าออเดอร์อย่างเงี้ยครับ ก็คือ OMNI Channel เราให้มองภาพว่ามันคือ one stock one flow และสุดท้ายคือ one success มันไม่ใช่แค่เรื่องของ process แต่มันเป็นเรื่องของ teamwork ที่เรามีเป้าหมายร่วมกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ให้มองเป็นว่า OMNI Channel คือเรื่องที่สนุก แล้วเราก็จะทำมันไปจนถึงเป้าหมายร่วมกันครับ ขอบคุณครับ
OMNI Channel AIS ที่ไหนก็มีของ ช็อปได้ทุกที่ ของมีทุกเวลา